สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมนะครับ ปลั๊กลบโค้ดฮอนด้านะครับ ตัวนี้ก็ มีทั้งแบบ รุ่นเก่านะครับ แล้วก็รุ่นใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายลง YouTube นานนะครับ ก็ลองมาถ่ายลงดูนะครับเผื่อมีคนสนใจนะครับ ตัวนี้นะครับก็ รุ่นเก่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นพวก S3 ถึง S5 นะครับ จะเป็นปลั๊ก4รูนะครับ ปลั๊กแบบนี้ เป็นการทำงานโดยการ จ้ำสายไฟโดยผ่านสวิตช์นะครับ ตัวนี้ ก็คือ หลักการง่ายๆนะครับเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วก็เปิดปิดสวิตช์นะครับ ในการตัดต่อวงจรนะครับตัวนี้ ก็รุ่นนี้มันจะไม่เท่าไหร่นะครับ ปกติ ทั่วไปเราก็จะใช้สายไฟจ้ำเอาใช่ไหม แต่ตัวนี้มันก็ทำให้สะดวกสบายขึ้นนะครับ ให้งานเร็วขึ้น ส่วนตัวนี้มันจะใช้สายไฟจ้ำค่อนข้างยากนะครับเพราะรูมันเล็กมาก ตอนนี้ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ มีทั้งสองแบบเลย เดี๋ยวสินค้าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Lazada ไว้ให้นะครับ เพราะว่าผมขายใน Lazada นะครับผม ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับผม